เอาทากาวครับ ทั่วแล้วงามสวย
เอาก็ทำงานมันก็ต้องเงียบตัวไม่อยากจับโทรศัพท์มันเปื้อน
แจมโบะ น้ำมัน ใส่เบ้า ลูกปืนเข้าเวียน
ใส่ให้หมด
ดี ปืนนี้ก็ใส่นะครับ เพื่อความลื่น เวลาเราเติมน้ำมันเครื่องลงไปเนี่ยน้ำมันเครื่องมันไม่ถึงนะครับบางจุดมันสูงเนี่ย บางจุดมันสูงก็ไม่ถึงนะครับ ใส่เข้าไปครับเอาประกบ ง่ายว่ะ เข้าแล้ว
ที่
ว่าอยู่นะครับยังไม่เข้าง่ายขนาดนั้นนะครับ มันต้องใช้แรงนะครับ
ต้องใช้ดูด
ไอ้ปลาไม่ ไปไงพวกนี้
เอาดูด แล้วก็เป็นริมน้อยๆครับ ใส่เข้าไป ใส่ตัวนี้เข้าไป
ผ่า
ไม่ถึงใช่ไหม
หาลูกปืนมาห้อง
เอา
ใช้ตัวช่วย
ตัวช่วยคือลูกปืนเก่าๆลูกปืนข้อเก่าๆ3 ตลับ แวบนั่น สวยงามครับ
คืออะไรวะนะ ใส่ไว้ทำไม ไม่ให้มันขยับดิ
ใช่ ใส่หลอก ไม่เห็นหมุนน้ำง่ายจัง
ข้ามขั้นครับ
อ๋อ
ริมได้โตครับ
ของยาก
ต้องใส่ริมน้อยก่อนครับก่อนจะใส่ตัวใหญ่ถูกต้อง
มันหลุดปกติมันก็ล็อกน้ำกันแหละมันบ่อยู่ สั้นแล้ว
ยุคเก่าจะแห้งนะครับ รีบ
บ่ง่ายดอกเกิน
<laughs>
โอ้ยแห้งยาก
แข้งตรงนี้ไม่มีประเก็น ใช้กาวเอานะ
มันมีบอกกินบ่เลยจ้ะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
มันมีเลยเนาะ
สอบมาก็ไม่มีได้ล่ะ
ของ KR ก็ไม่มี
มีแต่คราบกาวไหม
ประหลาดดีเนาะ ไป
ไอ
แวบ
ลงแล้วเนาะ
แวบลงแบบเบาๆครับ ลงแบบทีละมิลครับแวบ วาบ โอ้ เออว่ะ โอ้ โอ้โห เช็คนะครับตำแหน่งให้ดี อย่างดีครับค่อยๆลง เริ่มแล้วครับ นั่นกำลังดีครับ สวยงาม
โอเค
ประกบแล้วตัวเนาะ
ประกบแล้วครับ แถมใช่ไหมครับ แรงมากไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันแตกนะครับเป็นอลูมิเนียม จัดไปครับต่อไปก็
หาน็อตครับบัดนี้
ยึดน็อตนะครับ
อันใดแนววะ
ประกบ แข้งด้วยน็อตนะครับ
ตัวเนี้ย สองตัวนี้พี่จำได้
ฮะ
นี่น็อตนคมครับใส่เข้าไป
ใส่เองกับมือ
ใส่กับมือครับ
ตัวเนี้ยไม่อยู่ตรงเนี้ยไม่อยู่ตรงไหนวะ
นี่ข้างล่างเนี่ยคุณนี่
แม่น
ใช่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 
แต่เนี่ยอยู่ตรงนี้
หกเหลี่ยม standard
จำได้แค่นี้แหละ คือจำไม่ได้ แต่ไอ้น็อตหัวเสียอยู่นี่นะไอ้น็อตหัวเสียใช่ไหมที่เราถอดทีหลังเนาะ
ขั้นตอนต่อไปใส่น็อตประกบแข้ง จัดไปพี่น้อง
อะไรซ่าๆเลยนี่